สุขสบายดีพี่นอ้องได้เอฟซีทุกๆคนเนาะเมื่อนี้มาพบมาพบสาวมีคือเก่าพี่นอ้องเมื่อนี้สาวมีสิมากินตำขับปลุนอยู่เฮือนสาวโบฝั่งลาวเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ม่ได้เฮดพี่น้องกินอันนี้ถ่ะมันแก้วหรือว่ามันเผาเองเนาะพี่น้องสาวโบเหมือนกินอยู่พี่น้องเลยเหมืนสบายดีเนาะพี่น้องสบายดีเลย ตอนนี้เรากำลังสิเริ่มมื่อสามีมาเล่นดั้มเสร็จเนอะเจอเมย์มยมาเล่นสมีด้วยเอาเมื่อไหนเดาค่ะอย่างนั้นเมื่อไเาได้เลยเมื่อนี้นั่งว่างนั่งก็เลยมาเล่นดัมพี่น้องเลยหลังจากว่ามาแต่เที่ยวทางภาคใต้ปากเซนเองเนาะพี่น้องสามีก็มองมาวานเมื่อก่อนขึ้นก่อนนี่แหละพี่น้องก็เลย มื่อไมีโอกาสได้ลงมากินตำข่าปุ่นเพื่อนสาโบฟังเล่านะพี่น้องโบแมนมาซ่อนไม่เห็ดยังเด้อพี่น้องสามีแกะนี่กินเดี๋ยวจังไปหลับเบิ่งหลับส้มกันเนาะพี่น้องตอนทีลงมือตำเนะาะตำขปุ่นตำส่วนตำส่วหรือตำยัง ตำส่วนพี่น้องเดียวเขาไม่พาไปเบิ่งวิธีตำเนาะพี่น้องมาใส่ยังไหนใส่ยังไหนแล้วพี่น้องใสยย่ปลาแดกต่อด้วยใส่ปลาแดกหนักกับพุกคือกันไปกันเลยพี่นอ้องไปเลยพี่น้องจาไม่พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการตำอ่ะเกิดกระจายก็ระคางแม่บาทนี่ยผมไม่เคยเกิดคางหนึ่งเกิดคางหนึ่งเกิดซบไปทางใดแหละผู้ศรีดำ อันนี้ก็เครื่องเนาะพีนะ่น้องเครื่องที่สชใส่ตำเนาะก็คือหน่อไม้ต้มเนาะพี่นะ้องตอนนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เป็นจิตเป็นเจ้าเมื่อตำเนาะพนะาะี่น้องตำข้าวปุ้นอันนี้คือข้าวปุ้นเนาะพนะะี่น้องข้าวปุ้นอันนี้ซื้อตลาดซื้อลดตลาดพีนะ่น้อง ก็เลยพากันมาตาม่ำซื้อจากโลบ่หอดโลเนาะบ่หอดชองโลบ่หอดโลนะลลนะแต่ละทุงะะทงนงงงเดี๋ยวเราหลับเบื่งหลับช่วมตอนที่ใส่เครื่องตำเลยเนาะพี่นนอะใส่ผีลงไปเนาะพี่นนอะตอนนี้กำ<ม>ลังลงเมืม่อพี่ที่ตำ สูตรศารนะพี่เนาะุตาใชหมผิกเนี้ยิหนาพี่เนาะตุ้มลไอซาแพงมันกำลังอกน้ไม้เฮ้ยอะาปาดนั่นเฮ้ยมันน้อย รัดเื่งเออแน่นอะละประมาณนี้เฮ้ยต้งการอ,อาุ้มให้าม,ามัน้งมตัวน้อยแบบนีตอนนี้ไ่ไถามไคามประซอนนี่บ่ ตอนนี้กำลังใส่มะเขือเทศเนาะพี่น้องแล้วก็ตามไปด้วยออหมอมะนาวปลาดิบนำปลาสลดสลดนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องใส่ลายแซ่บบลายเลยทำเลยอันนี้ก็คือซาอมเนาะพี่น้องหรือว่าผักกาดนะเองเนาะพี่น้อง เสียไปกินกับตำขับวป่นเนาะอันนี้มีโหระพานะพี่น้องแต่แบบโบราณดอกโหระพาเนาะพี่น้องเอ้ตอนนี้กำลังเตรียมมีมะขามพร้อมได้พี่น้องใส่มะนาวใส่มะเขือเทศแล้วก็มีต่อนมะขามนำขามกับมะขามเปียมกมาพี่น้องตอนนี้กำลังใส่ปลาแดกป๋ะกุ้งเนาะพี่น้อง หามาแต่ไทยอยู่ได้พี่น้องปราเดกนะยุ่าบ่าวบอมมี่ได้พี่น้องเพราะว่าคนส่งอันพวกการข่ากเจ้ากเจ้าที่ส่งมาเนาะสลบสลดปะนี่อันนี้พงนัวพ่อแม่พี่น้องโ่งนัวหรือว่าโป่งชโลดเองเนาะพี่น้องเชลน้อยแซบหน่อยเชลลายเนียบลาย น้ำตาลนะคะตาก้อยตาก้อยตาก้อยพี่น้องเอ้ยอะก้อยตํากรบพุกแก้วก็จะอะนี่วะจะแซ่พี่น้องมากมามากมากินกันพี่น้อ ใส่หนอมันั่ได้พี่น้องใส่หนอมันั่นพี่น้องพนก็มี่ฮอตสืแรนทองด้วยพี่น้องมีาสืแนทองบัวบานโมหลงเียตอนนี้เขาสูกจักระมังนะพี่น้องเพราะว่าโคกมัน น้อยนะน้อยนะบอกให้ซาโบไปซื้อคงใหม่ไปซื้อจ๊าะเถอะผมมีเงินพี่น้องินซาโบบมีเงินพี่น้องมาเส่ยไม่มีงบนะจ๊ะยังถูกอยู่นี่ก็แต่แต่มุ่นไม่ผมยักแล้วนะเดี๋ยวไปรอหลับเบิ่งหลับชมตอนกินเลยเนาะพี่น้องว่ามันชีแบบจุดจ่าสำเร็จเนาะสบายดีเด้อพี่น้องกินเด้อพี่น้องกินนตะกันเด้อพี่น้องนะเด็กน้องอันนี้คือพักาพี่น้องอันนี้พักยังอันนี้นะ ผักหนาวใช่ป่าผักชะอมเนาะพี่น้องมามาพี่น้องยอดใช่ไหมบอยผักหนาวเฮ้ยผักหนาวเลยอฮ้ยตอนแคมเออตอนทามนจอจแคมเนาะขาดโรบิฮอรอร์ใส่เนาะเห็นยุ่งในสนามฉันจะบ่มีงินสุดขึ้นมาเ้ยกินสมบูรณ์บ่มีเลยเนะกินขึ้ได้เลยนี่ เป็นไรพีเนาะเยาเขาม่เบาเป็นแท้เนาอแร็แบบแงปันใหม่เลยพี่น้องไปตงหอมทุ่งยางทุ่งยางขยะเอาบอใส่น้อยาะทุงยางไปทางยางมันเผายอะมากที่แบถ้าหลับมอจะมีอ๋อหงกระงเดี๋ยวเล้วอมโกจะองใช่พี่น้าง เล้ยพี่น้องกินตระการชาบุปผาเราคันกินแบบเป็น่ะอยากกินเด้อเราบอกินบแบเป็นหรอจะได้ต้องกินอย่างเบิดการคุยซื้อมาขายเลยอันนี้น้ำพะเยาดกินเลยเจ้ากระเด็นอ่ะหยอดมันกางก็หมายจะประการไม่ได้แหล่น้องไอ้ที่ชีวิตแต่ละมื้อก็กินไปมันก็กินไปแบบนี้แหละเนาะมันจะกินมื้เล้ยพี่น้องบบนี้ถึงน้ำมันมาให้กืบอาหารหลับ่น้อง แต่ว yeah, mm ่าเราไม่จ hmm. yeah, so yeah, mm ้ะหายางพี่น้อท้งบ้านจะไม่ยังหาอย่างแต่ว่าบ้านอื่นอาจจะมีเลได้หรือไม่จ้ะมือร่มาปองหีวส่เด้อสิบปห้าหน้ไช่วสิบหาจะแเม่อเช้าซาแม่กับซาบทานกับแกงนากนเลยไม่ดองกับแกงเสยไปได้รทามมึงลดใจคล้อง่นก่อนเนอยไปบ้าน ถ้าแม่ก็จะเอาผ้าป่านมาให้มือถ้าโศไ่้องกินกินไหมเหมือนกินเดนื่เย็หมเบลฟดมเนี่ยต้องใส่เมื่อยเนาะทำมาได้มางเถื่อบกว่านี้เพราะว่าันจะม่วนเอาไป้าจงามมันก็มีพีน้องเราเลยนจม่วนมาได้เนาะ จ๊แยังดียอกินเห็นโมเดิรองโลาโบ่นบ่เคย่นขั่นวอยได้อ้าะหพิคนบอเอาไ้มั้งตาลาี่บิ่มตาหบ่ท่องด้นุยาคืนบ่อิ๋มมันอยู่เนาะน้องเลือกกินล้วค่อยเนี่าโบ่นบ่ข่าข้องม่น้องเพราะว่าลบแจ้งจอดน้กินคนบอกปล่อยสมบูรแบบสันได้พี่น้อง บอกว่าเพิ hmm. <Right. S 2> ่นไปห้าบนป่ามันดงน้ำก <as> ็หนาเลยตะกี้ขี้มันกะตะเคี้ยวกับเป็สเลยตะกี้ แม่มาเลยเอาจนตุ๋นใหญ่เศษก่ออยู่แบบไปเนาะมัดได้ไปเนวยมัดหักบ่อแบนกระปุกองรอไปน้องกินจะค้นหา้นเยื่มเคยไป่นองเพื่อจะตอนปผิดกับเคลด็เนาะกินจางกับเบลืออันนี้เบลือทั้งหลุมนี่่อนั้งา กินแน่ในลกนอกกินภากาแะอืมจำแนมสองคนใส่บวงจะเป็นตะขันสองสี่หกแปดกิโลไปบอกก็มาลายบ่ใส่บวงแปดคันโพดโพงเงีไนๆเนาะมันมีอยู่จจะมือเสียสเยๆมันนี่รับตัดมือมันออกเลยนะมันคือลายมือเท็ะเมนท้านัคงเอาใหม่ไปเลยบอยชิบมือสิบนี้ขอบอยเจ้ากิโล เาขายคับกันชาวโวิโลพี่น้องก็ก้หบวกต้องถอด้ัใส่มดใส่มุดขันใส่บั๊กขันบ่สองสามมามาพี่น้องกินน้ำกันห้าหกเจ็ดแปดเก้าคุณอ่ะขกนมาต่างนเนาะ กินบกานแซ่บหลยเบอร์แซมม่กับลมกินเนาะไมเรานกินอันนี้เรแล้ก็เรเอาขาวเด้คืนายเนี่ยกินทำบ่เลยก็จะวานมองๆ่รอ้าไอ้คนหจ็บท้องเะกินหนึ่งแหงเองแล้วได้อำลาพาจพี่นอกเลยเริ่บาทเนี่ยมดเลยพี่นอก มาห่อหอดนี่กงสิได้อำนาจพระจ่าพี่น้องไปเทียงเท่านี้เนาะผากอ็ไรก็แจ้ก็ติดตามเมษาลาในเด้อพี่น้องพ่อกันสิบหนาเนาะติดตามซาโบนซาโบผังลาวนเด้อพี่น้องมาหอดนี่กงสิได้อำนาจพี่น้องไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายพี่น้อง